กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต สำนักงานเกษตรจังหวัดยโสธร ได้ขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ กิจกรรมส่งเสริมการผลิตไม้ผลอินทรีย์ จากกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 โดยได้ดำเนินการจัดฝึกอบรมเกษตรกร หลักสูตรเตรียมความพร้อมเกษตรกร สู่การรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ปี 2564 จังหวัดยโสธร ในวันที่ 8 มิถุนายน 2564 วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาเกษตรกรให้มีความรู้ความสามารถในกระบวนการผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ให้ได้มาตรฐาน เพิ่มพื้นที่เกษตรอินทรีย์ และยกระดับคุณภาพสินค้าเกษตรให้มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน สอดคล้องกับความต้องการของตลาด โดยมีเป้าหมายการดำเนินงาน 1 กลุ่ม 20 คน ณ ศาลาประชาคมบ้านดงสวรรค์ หมู่ 8 ตำบลคำเตย อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธร โดยมีวิทยากรบรรยายให้ความรู้แก่เกษตรกร ประกอบด้วย นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรจังหวัดยโสธร นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรอำเภอไทยเจริญ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรยโสธร และสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดยโสธร การอบรมเกษตรกรในครั้งนี้คาดหวังว่าเกษตรกรจะได้รับความรู้ที่ได้ ไปปรับใช้ในแปลงของตนเอง เพื่อให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้ มีฐานะทางเศรษฐกิจที่มั่นคง ยั่งยืนตลอดไป